และผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายนิเลอินสาและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนดารุสสลาม จังหวัด Narathiwat ประชาชนคือดวงหทัยพระราชา ทรงดูแลปวงประชาอย่างชิดใกล้ ประชาชนทุกคนต้องปลอดภัย พระราชดำรัสตรัสไว้เสมอมา เมื่อแสงแห่งพระบารมีทอแสงส่องทั่วแผ่นดินไทย แผ่นดินนี้จึงไม่เคยเงียบเหงา ปราศจากความเดียวดาย เพราะเรามีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเหน็ดเหนื่อย เพื่อให้ประสบนิกรไทยอยู่เย็นเป็นสุข เย็นศิระเพราะพระบริบาล คือภาพชีวิตของปวงชนชาวไทยตลอดหลายทศวรรษ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ จังหวัด Narathiwat บ้านเกิดของผม เป็นดินแดนปลายด้ามขวานทอง ที่บางคนมองว่าไกลตา แต่ไม่เคยไกลใจพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ท่านเสด็จเยือน Narathiwat นานับครั้ง ในแต่ละครั้งพระองค์มิได้มาเพื่อพักผ่อน แต่ทรงมาเพื่อรับฟัง รับรู้ปัญหา และรับใช้ประชาชน โครงการในพระราชดำริหลายโครงการได้เกิดณที่แห่งนี้เช่นกัน อาทิ โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำบางนาราที่ช่วยป้องกันอุทกภัย หรือโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริพิบูลทอง ที่ผลิแผ่นดินแห้งแล้งให้กลายเป็นดินอุดมสมบูรณ์ พระองค์ท่านทรงมอบชีวิตใหม่ให้กับชาวสวน ชาวนา และชาวประมงที่นี่ และในวันนี้ พระราชกรณียกิจแห่งการดูแลประชาชนยังดำเนินต่อไป ภายใต้พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงสานต่อพระราชปณิธานอย่างแน่วแน่ ทรงสนับสนุนโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตชายแดนใต้ ส่งเสริมการศึกษา ส่งเสริมอาชีพ และฟื้นฟูวิถีชีวิตดั้งเดิมของประชาชน เพื่อให้คนในพื้นที่มีอาชีพ มีรายได้ มีศักดิ์ศรีและมีความหวัง ไม่เพียงเท่านั้น พระองค์ทรงห่วงใยในความหลากหลาย ทรงให้ความสำคัญกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น ในฐานะเยาวชนคนไทยเชื้อสายมาลายู ผมขอกราบทูลว่า Raja Kita Peduli Rakyat Wilayah Narathiwat พระราชาของเราทรงห่วงใยพี่น้องจังหวัด Narathiwat ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ในสังคมหลากหลายศาสนา ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม แต่เราล้วนมีหนึ่งใจเดียวกัน คือหัวใจแห่งความจงรักภักดี เยาวชนเช่นผม ขอเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ ขอให้คำว่า เย็นศิระเพราะพระบริบาล ไม่เพียงเป็นคำขวัญบนป้าย แต่ขอให้เป็นแนวทางในหัวใจ ให้เราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมกันสืบสานพระราชปณิธาน เพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สุดท้ายนี้ แม้แต่เงาไม้จะมีลมพัดแรง แต่ใต้ร่มพระบารมีจะมีแต่ความสงบ เราจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เพราะพระบริบาล ทรงเปี่ยมกุศโลบาย ประเทศไทยใสสะอาด เปี่ยมทรงรัฐศาสตร์ ทั้งมวลถ้วนที เราปลอดภัยอยู่ใต้ร่มพระบารมี และราชวงศ์จักรีตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน พูดเพราะรัก สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจังหวัด